สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้พาขี่รถเล่น ถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้ชมกันบ้าง
โอ้เป็นอะไรนะดำเป็นอะไร
นี่ยังไม่ทราบว่าทีมงานไหนครับ แต่ว่ามีรถของทีมงานเสียโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์มาวิ่งด้วยนะครับ นายบอกไปได้ไหมไปตายสิ
ไปไม่ได้ มันออกไม่ได้
ช่วงนี้ไม่มีรถดำมั้ง รถดำไปนู่นหมดแล้ว ทางเข้าโบครับนี่ ปัดโท
แล้วตรงนั้นก็มาจากสนามกลางสนามกีฬา
เราต้องคล่อมครับพี่น้อง เราต้องคล่อมกลาง โอ้มีรอย มีรอยบิ๊กฟุตอยู่ โอ้ มีรอยยกสูงมาอยู่ นะพี่น้องนะ เราไปทางไหนวะไปทางนี้ดีกว่า โอ้สารนี่ ยกแขนเราเลยเราเอากระบะไปถอยใส่เลยไหม โอ้ขุดสระ ยกแขนรอเลย
นู่นเราเลยไปตรงโน้นก็ได้
โอ้ มันสิได้บ่ละแปดร้อยเที่ยวนี่ ซานนี่ เอส วาย สองศูนย์ห้าสี่ครับ โอ้เนี่ยบ่นี่รถคนขับนี่ มอเตอร์ไซค์ของคนขับรถตุกไมโครโลโลโล โอ้โอ้ย
โอ้ยทำไมเปื้อนเละตุ้มเปะขนาดนั้น
อา ไปละนี่
ลงมาแล้ว
<laughs> กินข้าวแล้วไป
กินข้าวยัง
เขาพากันจอดกินข้าวอยู่
โอ้ย ไม่ได้ซื้อข้าวกล่องมาฝาก
มาดูว่า จะใส่กี่ปุงกีครับ หนึ่งปุงกี โอ้ กินข้าวมึงมากินข้าวตี มึงมาจอดกินข้าวตี ได้จักเที่ยวแล้ว เก้า มาจากมึงแลจากโมง สิบ สิบเอ็ดโมง สิบโมง พอแล้วล่ะ แต่ค่ามันก็พอแล้วไม่ต้องแลแล้ว ยัง มันก็จอกลึกไว้แต่เข้าลึกป่ะนี่ มันก็มาขุดเสมอนั่นก่อนปะ ไปรถเต็มแล้ว มันไหลแล้ว อ่าอ่าอ่า <laughs> โอ้ย โอ้ยมึงใส่ของมาเนาะเขากระแสมึงหลายตัว เอา อ่า เอฟ ซี อะไร F เอฟ อาร์ ฮิโน เอฟ อาร์ มา โอ้ยซานี่ซานี่ แปรดครับแปรด
ต้องไปถ่ายรถกระสังก่อน
ฮะ
ต้องไปถ่ายรถกระสังก่อน
คันที่สองครับ คันนี้ติดสโลครับ เครื่องสี่สูบน่าจะร้อยสี่สิบห้า เอ๊ะไม่รู้ถึงหรือเปล่าไม่น่าจะถึง ตัวนี้น่าจะเครื่องร้อย ร้อยกว่าๆนี่แหละร้อยสิบเอ็ดหรือเปล่า หรือร้อยร้อยสิบห้าหรือเปล่า เอฟ อาร์ เอ้ย เอฟ บี เอฟ บี คนขับโสดครับอันนี้ก็เป็นเท่าแก่ มีรถแบ็คโฮเหมือนกันครับรถดำคันนี้ นะครับ ก็ได้ เลิกหย่าร้างกันนะครับกับแฟนหรือกับเมียภรรยานะครับ โอ้ย ต้องยัดโลครับถ้าไม่ยัดโลขึ้นไม่ได้ครับ โอ้ย นี่ครับ สี่สูบก็อย่างนี้แหละครับถ้าไม่มีโลก็ขึ้นกับเขาไม่ได้ ปลดโลอ้าวใส่หายแล้วครับ ถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยสี่สูบจะได้เปรียบหกสูบนะครับ จะประหยัดน้ำมันกว่าเหลือกว่า โอ้ ปลาสามเรามาแล้วครับปลาสามนะฮะทีมงานเสียโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์ งานนี้มาวิ่งสองคันครับทีมงานเสียโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะมีน็อต ตี้กับพ่อใหญ่สำ นี่ฮะ เดก้าคันนี้จำได้นะฮะคันเขียวนี่ เอามันไปทาสีหล่อข้างใน ดูก็ไปทาสีกระทะ <laughs> โอ้ยไปทาสีกระทะสีเขียววะเนี่ยแม่ ฮะ
อะไร
จกจังสี่จกจังสี่มันเสียเอาไปไปลงไปเอาข้างล่างอีกเดี๋ยวบ่นี่ โอ้ยวะ
หาตาซ้ำมาดูรถอ่ะ
ฮะ มักบ่มักบ่ อ่ะคือว่าบ่มัก โอ้ยนี่ตัวโก้ ว้ายนี่บ่แม่นพลาสติกเด้อ
เท่าไหร่งวดเดือนเท่าไหร่
ฮะ
งวดเดือนละหลาย
เดี๋ยว ขอ ถ้าเบิ่งก่อนสิ้นเดือนคันพอเราไปปิดให้ก็บ่ได้จ่ายงวด คันว่าสิ้นเดือนเราบ่ปิดไปปิดให้ผมก็ต้องไปจ่ายงวดแล้วก็เซ็นสัญญา
เอาพ่อเรา
พอแล้วสามตักสนตัวรถเข้าใหญ่เนาะ เย็บ ไปแล้วครับพ่อใหญ่ซ้ำ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับพอดีรถดำที่เรือจอดกินข้าวกันครับ นะครับแต่ว่าทีมงานเสียโบ๊ทนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยกินนะครับทำเที่ยว นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอไปลอง sample ดูรถนะครับ เดี๋ยวให้แม่แตงถ่ายให้นะครับเดี๋ยวจะไปลองดูซันนี่หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ